สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่การพูดคุยเจาะลึกจากแหล่งข้อมูลที่คุณสนใจนะครับ วันนี้เราจะมาแกะประเด็นสำคัญสำคัญในกฎหมายแรงงานเอ่อโดยอิงจากคำบรรยายของท่านอาจารย์ผู้เชี่ยวชาญกันครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ ก็วันนี้เราจะมาไล่เรียงดูหลักกฎหมายสำคัญสำคัญเลยนะคะ ที่ท่านอาจารย์เน้นย้ำ โดยเฉพาะเรื่องความสัมพันธ์ที่เอ่อมันซับซ้อนขึ้นเรื่อยๆ ในการจ้างงานยุคปัจจุบัน
ครับ
ไม่ว่าจะเป็นการจ้างเหมาค่าแรง หรือที่เรียกกันติดปากว่า outsource นะคะ การรับเหมางานกันเป็นทอดๆ แล้วก็รวมถึงกรณีที่มีการเปลี่ยนตัวนายจ้างกันด้วยค่ะ
ครับ เป้าหมายของเราก็คือสกัดเอาแก่นสำคัญออกมาให้เข้าใจง่ายๆนะครับว่า กฎหมายมองสถานการณ์เหล่านี้ยังไง ใครมีหน้าที่มีความรับผิดชอบอะไรบ้าง โดยเฉพาะมาตราหลักๆ ที่อาจารย์เน้นเลย อย่างมาตรา หนึ่งร้อยสิบ เรื่องนายจ้างรับถือ มาตรา สิบสอง ผู้รับเหมาช่วง แล้วก็มาตรา สิบสาม การเปลี่ยนแปลงตัวนายจ้าง
ใช่ค่ะ
พร้อมกับดูตัวอย่างประกอบแล้วก็แนวคำพิพากษาฎีกาที่อาจารย์ยกมา เพื่อให้เห็นภาพชัดที่สุด
ค่ะ รวมถึงหลักคิดเบื้องหลัง เอ่อ แล้วก็กระบวนการในศาลแรงงานที่ท่านอาจารย์สอดแทรกไว้ด้วยนะคะ เพราะว่าจริง ๆ การเข้าใจแค่ตัวบทอย่างเดียว อาจจะไม่พอต้องเห็นภาพรวมด้วยว่าในทางปฏิบัติเนี่ยเขาทำกันยังไง
โอเคครับ งั้นเรามาเริ่มกันที่จุดพื้นฐานที่อาจารย์เน้นมากๆก่อนเลย คือความแตกต่างระหว่างนายจ้างแบบปกติ กับนายจ้างอีกแบบที่เอ่อกฎหมายเหมือนกับสมมุติขึ้นมา
ใช่ค่ะ อันนี้อาจารย์ย้ำเลยว่าต้องแยกให้ออกนะคะ ระหว่างนายจ้างตามนิยามในมาตรา ห้า คืออันนั้นคือนายจ้างตัวจริงเลย คนที่ตกลงจ้าง จ่ายค่าจ้าง มีอำนาจบังคับบัญชา อาจจะเป็นตัวนายจ้างเอง หรือตัวแทนหรือคนที่ได้รับมอบอำนาจมาก็ได้ อันนี้คือนายจ้างตามมาตรา ห้า กับอีกแบบคือนายจ้างตามมาตรา หนึ่งหนึ่งหนึ่ง ที่กฎหมายใช้คำว่า ให้ถือว่าเป็นนายจ้าง หรือที่อาจารย์เรียกว่านายจ้างรับถือค่ะ
อืม ซึ่งนายจ้างรับถือตามมาตรา หนึ่งร้อยสิบเอ็ด เนี่ย ไม่จำเป็นต้องเป็นคนจ่ายเงินเดือนโดยตรง หรือว่าเซ็นสัญญาจ้างเลย แต่เป็นคนที่ได้ประโยชน์จากงานนั้นๆ ถูกไหมครับ
างเหล่านั้นด้วย ไม่ใช่แบบปล่อยให้เป็นภาระของบริษัทตัวกลางอย่างเดียว อันนี้คือที่มาของมาตรา หนึ่งหนึ่งหนึ่ง ค่ะ
น่าสนใจครับ งั้นเรามาเจาะกันที่มาตรา หนึ่งหนึ่งหนึ่ง เลย โดยเฉพาะวรรคแรกที่ว่าด้วยนายจ้างรับถือ ในกรณีที่ฮิตกันมากเลยคือการจ้างเหมาค่าแรง หรือ outsource เนี่ยครับ
ค่ะวรรคแรกของมาตรา หนึ่งหนึ่งหนึ่ง ก็วางหลักไว้แบบนี้นะคะว่า ถ้าผู้ประกอบกิจการไปมอบหมายให้บุคคลอื่น สมมุติว่าเป็นบริษัท A แล้วกันนะคะ ไปจัดหาคนมา อย่างเช่นลูกจ้าง ห้าร้อย คน เอามาทำงานให้ โดยงานนั้นต้องเป็นเอ่อส่วนหนึ่งของกระบวนการผลิต หรือธุรกิจในความรับผิดชอบของผู้ประกอบกิจการ อันนี้เป็น keyword สำคัญ อย่างที่อาจารย์ยกตัวอย่างคือโรงงานผลิตรถยนต์แบบนี้ กฎหมายจะให้ถือว่าผู้ประกอบกิจการนั้นอ่ะเป็นนายจ้างของลูกจ้าง ห้าร้อย คนนั้นด้วย
อาจารย์มีแผนผังอธิบายความสัมพันธ์ สาม ฝ่ายด้วยใช่ไหมครับ ตรงนี้ผมว่าสำคัญมากเลย ช่วยขยายความหน่อยครับว่าอะไรเป็นอะไรกับใครบ้าง
ได้ค่ะ ในสถานการณ์แบบนี้นะคะ ก็จะมี สาม ฝ่าย คือ หนึ่ง ตัวผู้ประกอบกิจการเอง เช่นโรงงานรถยนต์ สอง บริษัท A คือบริษัท outsource ที่ไปจัดหาคนมา และ สาม ลูกจ้าง ห้าร้อย คน หรือพนักงาน outsource นั่นเองค่ะ ทีนี้ความสัมพันธ์ตามกฎหมายมันจะเป็นแบบนี้นะคะ ระหว่างผู้ประกอบกิจการกับลูกจ้าง ห้าร้อย คน อันนี้กฎหมายให้ถือว่าเป็นนายจ้างลูกจ้างกัน ตามมาตรา หนึ่งหนึ่งหนึ่ง วรรคหนึ่ง เรียกว่านายจ้างรับถือ เพราะงานผลิตรถยนต์มันเป็นธุรกิจหลักของผู้ประกอบการโดยตรง ส่วนความสัมพันธ์ระหว่างบริษัท A กับลูกจ้าง ห้าร้อย คน อันนี้สิคะ เป็นนายจ้างลูกจ้างกันจริง ๆ ตามมาตรา ห้า เพราะ A เป็นคนจ่ายค่าจ้าง สั่งงาน ลงโทษทางวินัยได้ อาจารย์ยกตัวอย่างชัดเลยว่า ถ้าผู้ประกอบการเห็นนายกทำงานไม่ดี จะไม่ลงโทษเองนะ แต่จะคืนตัวนายกกลับไปให้บริษัท A จัดการตามระเบียบของเขา นี่แหละคือนายจ้างตัวจริง
ครับครับ
และสุดท้ายความสัมพันธ์ระหว่างผู้ประกอบกิจการกับบริษัท A อันนี้ไม่ใช่นายจ้างลูกจ้างกันนะคะ แต่เป็นคู่สัญญาบริการ หรือสัญญาจ้างเหมาค่าแรงกันไป
ชัดเจนเลยครับ ทีนี้พอถูกให้ถือว่าเป็นนายจ้าง หรือเป็นนายจ้างรับถือแล้วเนี่ย มันมีผลอะไรตามมาอีกไหมครับ เห็นอาจารย์พูดถึงวรรคสองที่มีหน้าที่พิเศษเพิ่มเข้ามา
ใช่ค่ะ อันนั้นคือหัวใจสำคัญของวรรคสองเลย มาตรา หนึ่งหนึ่งหนึ่ง วรรคสองเนี่ยกำหนดหน้าที่พิเศษไว้เลยนะคะ เฉพาะสำหรับนายจ้างรับถือหรือผู้ประกอบกิจการเท่านั้น ว่าจะต้องดำเนินการดำเนินการเพื่อให้ลูกจ้างรับเหมาค่าแรงหรือ outsource เนี่ยที่ทำงานในลักษณะเดียวกันกับลูกจ้างที่ตัวเองจ้างโดยตรง ได้รับสิทธิประโยชน์และสวัสดิการที่เป็นธรรม โดยไม่เลือกปฏิบัติค่ะ
คำว่าดำเนินการนี่อาจารย์ขยายความไว้อย่างไรบ้างครับ หมายถึงผู้ประกอบการต้องจ่ายเอง จัดให้เอง หรือว่าให้บริษัท A ช่วยทำได้ไหมครับ
คำว่าดำเนินการเนี่ยกฎหมายค่อนข้างเปิดกว้างนะคะ คือผู้ประกอบการอาจจะจัดให้เองโดยตรงเลยก็ได้ หรือจะไปตกลงทำสัญญาให้บริษัท A ซึ่งเป็นนายจ้างตัวจริงอ่ะเป็นคนจัดหาจัดจ่ายให้ก็ได้ แต่แต่ประเด็นสำคัญที่อาจารย์เน้นคือความรับผิดชอบสุดท้ายในการที่จะทำให้เกิดการปฏิบัติตามกฎหมายมาตรานี้ ยังไงก็ยังอยู่ที่ตัวผู้ประกอบการ ซึ่งเป็นนายจ้างรับถือนะคะ จะปัดให้ A รับผิดชอบตามกฎหมายมาตรานี้ไปคนเดียวเลยเนี่ยไม่ได้ค่ะ
อ๋อครับ แล้วเงื่อนไขสำคัญที่ว่าต้องทำงานในลักษณะเดียวกันล่ะครับ อันนี้ตีความยังไงครับ ต้องเหมือนกันเป๊ะๆเลยไหม
จุดนี้สำคัญมากค่ะ อาจารย์เน้นเลยว่าผู้ประกอบการจะมีหน้าที่ตามวรรคสองนี้ ก็ต่อเมื่อมีลูกจ้างสองกลุ่มนะ คือกลุ่มจ้างตรงของตัวเอง กับกลุ่ม outsource ที่จ้างผ่านบริษัทอื่นมา แล้วทั้งสองกลุ่มนี้ต้องทำงานในลักษณะเดียวกันด้วยนะคะ ถ้าลักษณะงานมันต่างกัน หน้าที่ตรงนี้ก็ไม่เกิดเช่น สมมุติโรงงานผลิตรถยนต์ มีพนักงานจ้างตรง ร้อย คน อยู่ในสายการผลิตเลย แต่อีก สี่ร้อย คนที่จ้างเอาท์ซอร์สมาเนี่ย ไปทำแผนกอื่น เช่น ไปขับรถขนส่ง หรือไปเป็นรปภ แบบนี้ถือว่างานมันคนละลักษณะกันแล้ว ผู้ประกอบการก็ไม่มีหน้าที่ตามวรรคสองที่จะต้องไปจัดสิทธิประโยชน์ของพนักงานเอาท์ซอร์สแผนกขนส่ง ให้มันเท่ากับพนักงานจ้างตรงในสายการผลิตค่ะ
อ๋อ เข้าใจประเด็นเรื่องลักษณะงานแล้วครับ แล้วคำว่าสิทธิประโยชน์กับสวัสดิการที่ต้องจัดให้เป็นธรรมไม่เลือกปฏิบัติล่ะครับ มันครอบคลุมถึงอะไรบ้างครับ พวกโบนัส ค่ารถอะไรพวกนี้ด้วยไหม
ใช่ค่ะ อาจารย์อธิบายตามแนวที่ศาลท่านมักจะอ้างอิงพจนานุกรมนะคะคำว่าสิทธิประโยชน์เนี่ยมันมักจะหมายถึงสิ่งที่เรียกร้องได้ตามกฎหมายหรือตามข้อตกลง เช่น ค่าจ้าง โบนัส ค่าครองชีพ อะไรพวกนี้ค่ะ ส่วนสวัสดิการคือสิ่งที่นายจ้างจัดให้เพิ่มเติมเพื่อคุณภาพชีวิตที่ดี อาจจะเป็นตัวเงินหรือไม่ได้ก็ได้ เช่น มีรถรับส่งให้ มีอาหารกลางวันฟรี มีห้องพยาบาล ส่วนคำว่าเป็นธรรมไม่เลือกปฏิบัติเนี่ย ไม่ได้แปลว่าต้องให้เท่ากันเป๊ะๆทุกบาททุกสตางค์นะคะ อาจารย์ย้ำตรงนี้เหมือนกัน แต่หมายถึงต้องอยู่ภายใต้หลักเกณฑ์เดียวกัน
หลักเกณฑ์เดียวกัน
ใช่ค่ะ เช่นการจ่ายโบนัสก็ต้องพิจารณาตามหลักเกณฑ์เรื่องอายุงานผลการปฏิบัติงานประกอบด้วย คนที่ทำงานมา หนึ่ง ปีกับ ห้า ปี หรือคนผลงานดีเด่นกับผลงานปานกลาง อาจจะได้ไม่เท่ากัน อันนี้เป็นเรื่องปกติ แต่ถ้าคุณสมบัติเข้าเกณฑ์เดียวกันแล้วก็ควรจะได้รับในอัตราเดียวกัน ไม่ว่าจะเป็นลูกจ้างจ้างตรง หรือเป็นลูกจ้างเอาท์ซอร์สก็ตามค่ะ
ครับ เข้าใจชัดเจนขึ้นเยอะเลย มาถึงตรงนี้มีคดีตัวอย่างที่อาจารย์ให้ความสำคัญมาก แล้วก็ถือว่าเป็นคดีวางหลักของมาตรา หนึ่งหนึ่งหนึ่ง เลยใช่ไหมครับ คือฎีกาที่ สองสองสามสองหก ถึง สองสองสี่ศูนย์สี่สองห้าห้าห้า
ใช่เลยค่ะ คดีนี้เป็นคดีใหญ่แล้วก็เป็นคดีแรก ๆ ของมาตรานี้เลย ลูกจ้างเอาท์ซอร์สทั้งหมด เจ็ดสิบเก้า คน เป็นโจทก์ฟ้องทั้งตัวผู้ประกอบกิจการ จำเลยที่ หนึ่ง ซึ่งเป็นนายจ้างรับถือตาม หนึ่งหนึ่งหนึ่ง แล้วก็ฟ้องบริษัทเอาท์ซอร์สอีก สาม แห่ง จำเลยที่ สองถึงสี่ ซึ่งเป็นนายจ้างตัวจริงตามมาตรา ห้า
โอ้โห ฟ้องเยอะเลย แล้วฟ้องเรื่องอะไรเป็นประเด็นหลักครับ
โจทก์ก็อ้างว่าเนี่ย พวกเขาทำงานในลักษณะเดียวกับพนักงานจ้างตรงของจำเลยที่ หนึ่ง เลยนะ แต่ได้รับสิทธิประโยชน์ สวัสดิการน้อยกว่าอย่างชัดเจน เช่น ไม่ได้ค่าอาหาร ค่าครองชีพ ค่ารถ เบี้ยขยัน แล้วก็โบนัส ในอัตราเดียวกับพนักงานจ้างตรง ก็เลยฟ้องขอให้จำเลยทั้ง สี่ เนี่ย ร่วมกันรับผิดจ่ายเงินส่วนต่างย้อนหลังไป สอง ปี พร้อมดอกเบี้ยแล้วก็เงินเพิ่มตามกฎหมายคุ้มครองแรงงานด้วยค่ะ
โอ้โห ฟ้องให้ร่วมกันเลย และทางฝ่ายจำเลยเขาสู้คดีว่ายังไงบ้างครับ
ว่าจำเลยที่หนึ่งที่เป็นผู้ประกอบการก็สู้ว่าไม่ได้เลือกปฏิบัตินะ แล้วก็อ้างว่าดอกเบี้ยที่ฟ้องมามันไม่ถูกต้อง ส่วนจำเลยที่ สอง ซึ่งเป็นบริษัทเอาท์ซอร์สแห่งหนึ่ง ก็สู้ว่าที่จ่ายไปเนี่ยก็จ่ายตามกำลังความสามารถของบริษัทแล้ว แล้วลูกจ้างก็ยอมรับเงื่อนไขเองแต่แรก ส่วนจำเลยที่ สาม กับ สี่ เนี่ยไม่ได้ยื่นคำให้การมาสู้คดีค่ะ
อ้าว ไม่ยื่นคำให้การ ตรงนี้เหมือนมีประเด็นเรื่องวิธีพิจารณาคดีแรงงานที่อาจารย์แทรกเข้ามาด้วยใช่ไหมครับ เรื่องนี้มันต่างจากคดีแพ่งทั่วไปยังไงนะ
ใช่ค่ะ อาจารย์ชี้ให้เห็นความแตกต่างที่สำคัญเลย คือในคดีแรงงานนะคะ ต่อให้จำเลยไม่ยื่นคำให้การมาเนี่ย มันไม่มีเรื่องการขาดนัดยื่นคำให้การเหมือนในคดีแพ่งทั่วไป ที่ถ้าไม่ยื่นแล้วจะแพ้คดีไปเลย
อ๋อเหรอครับ
ค่ะ ตามพรบจัดตั้งศาลแรงงานแอมมาตรา สามสิบเก้า วรรคท้าย บอกว่าศาลแรงงานแค่บันทึกไว้ แล้วก็ดำเนินคดีต่อไปได้เลย นอกจากนี้การให้การในคดีแรงงานก็ทำได้ทั้งเป็นหนังสือ หรือจะมาให้การด้วยวาจาต่อหน้าศาลก็ได้ แล้วศาลแรงงานก็จะเน้นระบบไต่สวน คือศาลมีบทบาทในการแสวงหาความจริงค่อนข้างมาก แล้วก็ที่สำคัญที่สุดเลยคือ เน้นการไกล่เกลี่ยเป็นหัวใจสำคัญมากๆค่ะ ตามมาตรา สามสิบแปด คือพยายามให้คู่ความตกลงกันให้ได้ก่อน
เข้าใจแล้วครับ เป็นระบบที่ค่อนข้างยืดหยุ่น และก็เน้นไกล่เกลี่ย และผลคดีนี้ในชั้นศาลแรงงานกลางเป็นอย่างไรครับ
ศาลแรงงานกลางท่านก็วินิจฉัยหลายประเด็นสำคัญเลยค่ะ อย่างเช่น ท่านบอกว่าโจทก์เนี่ยฟ้องเรียกโบนัสที่อาจจะไม่ได้อยู่ในคำสั่งของพนักงานตรวจแรงงานมาก่อนได้นะ เพราะการเป็นฟ้องอ้างสิทธิตามมาตรา หนึ่งร้อยสิบเอ็ด โดยตรงเลย แล้วก็วินิจฉัยด้วยว่าไอ้ความเท่าเทียมตามวรรคสองเนี่ยมันรวมถึงสิทธิประโยชน์ที่มาจากข้อตกลงเกี่ยวกับสภาพการจ้างด้วย ไม่ได้จำกัดแค่สิทธิตามกฎหมายคุ้มครองแรงงานเท่านั้น สุดท้ายศาลแรงงานกลางก็เลยพิพากษาให้จำเลยที่หนึ่งถึงสี่ร่วมกันรับผิดค่ะ ให้จ่ายเงินส่วนต่างค่าสิทธิประโยชน์ต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นค่าครองชีพ ค่าอาหาร ค่ารถ โบนัส ยกเว้นเบี้ยขยันที่ศาลมองว่าโจทก์ไม่เข้าเกณฑ์ พร้อมดอกเบี้ยตามปพพ
อ๋อ ให้ร่วมกันรับผิดทั้งผู้ประกอบการแล้วก็บริษัทเอาท์ซอร์สเลย แล้วมีการอุทธรณ์ไปศาลฎีกาไหมครับ ประเด็นสำคัญที่สู้กันในชั้นฎีกาคืออะไรครับ
มีการอุทธรณ์ค่ะ โดยจำเลยที่ หนึ่ง คือผู้ประกอบการ กับจำเลยที่ สอง ที่เป็นบริษัทเอาท์ซอร์สแห่งหนึ่ง อุทธรณ์ในปัญหาข้อกฎหมายนะคะ ซึ่งคดีแรงงานเนี่ยจะอุทธรณ์ได้เฉพาะปัญหาข้อกฎหมาย ตามมาตรา ห้าสิบสี่ ของพรบจัดตั้งค่ะ ประเด็นหลักๆ ที่สู้กันในชั้นฎีกาก็คือ หนึ่ง ขอบเขตของมาตรา หนึ่งร้อยสิบเอ็ด วรรคสองเนี่ยมันครอบคลุมไปถึงข้อตกลงสภาพการจ้างด้วยจริงหรือไม่ และ สอง ที่สำคัญที่สุดเลยคือ นายจ้างตัวจริงคือจำเลยที่สองถึงสี่ต้องร่วมรับผิดตามหน้าที่ในมาตรา หนึ่งร้อยสิบเอ็ด วรรคสองด้วยหรือไม่ อันนี้เป็นประเด็นใหญ่เลยค่ะ
ครับ แล้วศาลฎีกาท่านตัดสินว่าอย่างไรครับในประเด็นสำคัญเรื่องความรับผิดชอบร่วมนี้
ศาลฎีกาท่านเห็นด้วยกับศาลแรงงานกลางในประเด็นแรกนะคะ ว่ามาตรา หนึ่งร้อยสิบเอ็ด วรรคสองเนี่ยครอบคลุมถึงข้อตกลงสภาพการจ้างด้วย อันนี้ยืนตามศาลแรงงาน แต่ว่าในประเด็นเรื่องความรับผิดชอบ ร่วมศาลฎีกากลับคำพิพากษาค่ะ
อ้าว กลับเลยเหรอครับ
ใช่ค่ะ ศาลฎีกาวินิจฉัยว่าหน้าที่ตามมาตรา หนึ่งร้อยสิบเอ็ด วรรคสอง ที่ให้ต้องดำเนินการให้สิทธิประโยชน์เท่าเทียมกันเนี่ย เป็นหน้าที่เฉพาะตัวของผู้ประกอบกิจการ คือจำเลยที่ หนึ่ง ซึ่งเป็นนายจ้างรับถือเท่านั้น กฎหมายไม่ได้เขียนให้นายจ้างตัวจริง จำเลยที่สองถึงสี่ต้องเข้ามาร่วมรับผิดตามมาตรานี้ด้วย ถ้าจะให้บริษัทเอาท์ซอร์สมาร่วมรับผิดด้วยเนี่ย ต้องไปตกลงกันเองในสัญญาต่างหาก ไม่ใช่ผลของกฎหมายมาตรา หนึ่งร้อยสิบเอ็ด วรรคสอง โดยตรงค่ะ
อ้าว อย่างนี้ก็หมายความว่าบริษัท outsource ที่เป็นนายจ้างตัวจริง ไม่ต้องร่วมจ่ายส่วนต่างตรงนี้เลยเหรอครับ
ตามคำพิพากษาฎีกานี้ใช่ค่ะ ศาลฎีกาชี้ว่ากฎหมายเขียนไว้ชัดเจนว่าเป็นหน้าที่ผู้ประกอบกิจการต้องดำเนินการ แล้วก็ที่น่าสนใจมากๆ คือ แม้ว่าจำเลยที่ สาม กับ สี่ เขาจะไม่ได้อุทธรณ์ขึ้นมาสู้คดีในชั้นฎีกา แต่ศาลฎีกาเห็นว่าประเด็นเรื่องความรับผิดตามกฎหมายเนี่ยเป็นปัญหาข้อกฎหมายที่เกี่ยวกับความสงบเรียบร้อยของประชาชน ศาลฎีกาก็เลยหยิบยกขึ้นวินิจฉัยให้จำเลยที่ สาม กับ สี่ เนี่ยหลุดพ้นความรับผิดตามมาตรา หนึ่งร้อยสิบเอ็ด วรรคสอง ไปด้วยเลยค่ะ
โอ้โห มีแบบนี้ด้วย
ใช่ค่ะ ดังนั้นศาลฎีกาก็เลยพิพากษาแก้ ให้จำเลยที่ หนึ่ง ซึ่งเป็นผู้ประกอบการ รับผิดจ่ายส่วนต่างสิทธิประโยชน์ให้โจทก์แต่เพียงผู้เดียว แล้วก็ให้ยกฟ้องจำเลยที่ สอง สาม และ สี่ ไปเลยค่ะ
เข้าใจแล้วครับ แต่เหมือนคดียังไม่จบเรื่องตัวเลขเรื่องจำนวนเงินใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ คือศาลฎีกาเห็นว่าศาลแรงงานกลางเนี่ยยังไม่ได้พิจารณาข้อเท็จจริงเกี่ยวกับหลักเกณฑ์การจ่ายสิทธิประโยชน์ต่างๆ ให้มันชัดเจนเพียงพอ เช่น โบนัสเนี่ยจ่ายยังไงใครมีสิทธิ์ได้บ้าง หรือค่ารถค่าอาหารมีเงื่อนไขอะไร การจะคำนวณเป็นตัวเงินที่ถูกต้องให้โจทก์แต่ละคนเนี่ยมันยังทำไม่ได้ ศาลฎีกาก็เลยต้องย้อนสำนวนค่ะ ตามมาตรา ห้าสิบหก วรรคสองของพรบจัดตั้ง คือส่งคดีกลับไปให้ศาลแรงงานกลางไปสืบพยานเรื่องหลักเกณฑ์พวกนี้เพิ่มเติม แล้วค่อยพิพากษาเรื่องจำนวนเงินอีกที ซึ่งอาจารย์ก็เล่าให้ฟังว่าสุดท้ายเนี่ยคู่ความเขาก็ไปไกล่เกลี่ยตกลงยอมความกันได้ในชั้นศาลแรงงานนั่นแหละค่ะ
เป็นคดีที่ซับซ้อนมากจริง ๆ ครับ แต่ก็ให้หลักการที่ชัดเจนมาก ๆ เลย เรื่องความรับผิดชอบตาม หนึ่งหนึ่งหนึ่ง วรรคสองว่าตกอยู่กับผู้ประกอบการเป็นหลักเลยนะครับ ทีนี้มันมีอีกมาตราที่อาจารย์พูดถึง และมันก็ดูคล้าย ๆ กัน แต่ก็ไม่เหมือนกัน คือมาตรา สิบสอง เรื่องผู้รับเหมาช่วง อันนี้มันต่างจาก หนึ่งร้อยสิบเอ็ด ยังไงครับ
ต่างกันพอสมควรเลยค่ะ มาตรา หนึ่งหนึ่งหนึ่ง อย่างที่บอกคือเป็นการจ้างเหมาค่าแรง คือเน้นที่การเอาคนมาทำงานในกระบวนการของผู้ประกอบการ แต่มาตรา สิบสอง เนี่ยเป็นเรื่องการจ้างเหมางาน ที่มันทำต่อกันไปเป็นทอดๆค่ะ อาจารย์ยกตัวอย่างเช่น เจ้าของโครงการหมู่บ้านเป็นผู้ว่าจ้าง ไปจ้างบริษัท A ซึ่งเป็นผู้รับเหมาชั้นต้น ให้สร้างบ้านทั้งโครงการ แล้ว A อาจจะไปจ้าง B ต่อให้ทำเฉพาะโครงสร้างอาคาร แล้ว B ก็อาจจะไปจ้าง C ต่อให้ทำเฉพาะระบบไฟฟ้า แล้ว C ค่อยไปจ้างลูกจ้างจริง ๆ มาเดินสายไฟแบบนี้ค่ะ เป็นทอดๆ
อ๋อ เป็นทอดๆ แบบนี้ แล้วอย่างนี้ใครคือนายจ้างตัวจริง แล้วถ้าเกิด C ซึ่งเป็นคนสุดท้ายเนี่ย เกิดเบี้ยวค่าจ้างลูกจ้างขึ้นมา ใครต้องรับผิดชอบบ้างครับ A กับ B ต้องเกี่ยวด้วยไหม
ผิดเพิ่มเข้ามา คือกฎหมายบอกว่า ให้ผู้รับเหมาช่วงรายถัดขึ้นไป ในตัวอย่างนี้ก็คือ B และผู้รับเหมาชั้นต้น คือ A ซึ่งเป็นคนที่ติดกับเจ้าของโครงการเลย ต้องร่วมกันรับผิดกับนายจ้างตัวจริง C แต่ว่าร่วมกันรับผิดเฉพาะในหนี้บางประเภทที่เกี่ยวกับลูกจ้างนะคะ เช่น ค่าจ้าง ค่าล่วงเวลา ค่าทำงานในวันหยุด ค่าชดเชยอะไรพวกเนี้ยรวมๆแล้ว เก้า อย่างตามที่กฎหมายระบุไว้ค่ะ
อ้าว ทำไมมาตรา สิบสอง ถึงให้ A กับ B ร่วมรับผิดกับ C ได้ล่ะครับ ทั้งๆที่เมื่อกี้เราคุยกันว่ามาตรา หนึ่งหนึ่งหนึ่ง วรรคสองศาลฎีกาบอกว่าผู้ประกอบการคล้ายๆ A ในกรณีนี้ต้องรับผิดคนเดียว
จุดนี้อาจารย์ชี้ให้เห็นความแตกต่างในตัวบทกฎหมายเลยค่ะ คือในมาตรา สิบสอง วรรคท้ายสุดเนี่ย มันมีการเขียนไว้อย่างชัดเจนเลยว่า ถ้าผู้รับเหมาชั้นต้น A หรือผู้รับเหมาช่วงถัดขึ้นไป B ได้จ่ายเงิน เช่น ค่าจ้างแทน C ไปแล้วเนี่ย ให้ A หรือ B มีสิทธิไล่เบี้ยเงินนั้นคืนจาก C ได้
อ๋อ มีเรื่องไล่เบี้ย
ใช่ค่ะ แต่ในมาตรา หนึ่งหนึ่งหนึ่ง เนี่ย มันไม่มีบทบัญญัติเรื่องการไล่เบี้ยแบบนี้เขียนไว้ศาลฎีกาท่านก็เลยตีความตามตัวอักษรว่าเมื่อกฎหมายมาตรา หนึ่งหนึ่งหนึ่ง วรรคสองไม่ได้เขียนเรื่องไล่เบี้ยไว้ ก็แสดงว่าเจตนารมณ์ของกฎหมายคือ ให้ผู้ประกอบการนั่นแหละ รับผิดตามมาตรานั้นไปคนเดียว ถ้าไม่ได้มีสัญญาไปตกลงกันเป็นอย่างอื่นนะคะ มันต่างกันตรงนี้ค่ะ
เข้าใจเหตุผลในการตีความแล้วครับ ชัดเจนเลย แล้วถ้าเกิดมีการฟ้องร้องกันตามมาตรา สิบสอง หรือฟ้องไล่เบี้ยกันเอง ระหว่าง A B C เนี่ย ต้องไปฟ้องที่ศาลไหนครับศาลแพ่งหรือศาลแรงงาน
แม้ว่า A กับ B หรือ เอ บี กับลูกจ้างของ C อาจจะไม่ได้เป็นนายจ้างลูกจ้างกันโดยตรงนะคะ แต่คดีที่เกี่ยวกับสิทธิหน้าที่ตามมาตรา สิบสอง นี้ทั้งหมดเลย ไม่ว่าจะเป็นการฟ้องให้ร่วมรับผิด หรือการฟ้องไล่เบี้ยกันเองระหว่างผู้รับเหมาเนี่ย กฎหมายถือว่าเป็นคดีพิพาทเกี่ยวกับสิทธิหน้าที่ตามกฎหมายคุ้มครองแรงงานค่ะ ดังนั้นก็อยู่ในอำนาจของศาลแรงงานทั้งหมดเลยค่ะ
ครับผม ไปต่อกันที่อีกประเด็นที่คนมักจะสับสนกันบ่อยๆ คือการเปลี่ยนแปลงตัวนายจ้างตามมาตรา สิบสาม ของกฎหมายคุ้มครองแรงงาน กับการโอนลูกจ้างไปให้คนอื่นตามประมวลกฎหมายแพ่งมาตรา ห้าเจ็ดเจ็ด อาจารย์บอกว่า สอง อันนี้มันต่างกันมากเลยใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ อาจารย์เน้นย้ำเลยว่าต้องแยกสองกรณีนี้ให้เด็ดขาด เพราะผลทางกฎหมายมันต่างกันเยอะมากค่ะ เอาอันแรกก่อนนะคะ ปพพมาตรา ห้าเจ็ดเจ็ด เรื่องการโอนสิทธิ ลักษณะสำคัญคือ นายจ้างเดิมยังอยู่นะคะ เขาไม่ได้หายไปไหน ไม่ได้เลิกกิจการ แต่อาจจะแค่อยากโอนลูกจ้างบางส่วนไปให้นายจ้างใหม่ เช่น อาจจะลดขนาดองค์กร หรือปรับโครงสร้าง สิ่งสำคัญที่สุดของกรณีนี้คือ ต้องได้รับความยินยอมจากลูกจ้างก่อน ถ้าลูกจ้างยอมไป ก็ต้องไปรับสภาพการจ้าง สิทธิหน้าที่ตามที่นายจ้างใหม่เขากำหนดเลยนะคะ ซึ่งอาจจะดีขึ้นหรือแย่ลงก็ได้ เช่น ที่เดิมเคยได้เกษียณอายุ หกสิบ พอไปที่ใหม่ นายจ้างใหม่บอกที่นี่เกษียณ ห้าสิบห้า ก็ต้องตามนั้นค่ะ อันนี้มีฎีกา หนึ่งหกศูนย์ห้า สองห้าห้าหนึ่ง รองรับ
เอาแล้วถ้าลูกจ้างไม่ยอมไปล่ะครับ
ท่านจ้างไม่ยินยอมนายจ้างเดิมจะบังคับไม่ได้นะคะ ถ้าไม่ให้เขาทำงานต่อก็ถือว่านายจ้างเดิมนั่นแหละ เลิกจ้างลูกจ้างคนนั้นไป ก็ต้องจ่ายค่าชดเชยตามกฎหมายไปค่ะ
ครับ แล้วแบบที่สองล่ะครับ มาตรา สิบสาม การเปลี่ยนแปลงตัวนายจ้าง
ส่วนแบบที่ สอง คือกฎหมายคุ้มครองแรงงานมาตรา สิบสาม การเปลี่ยนแปลงตัวนายจ้าง ลักษณะสำคัญคือนายจ้างเดิมไม่อยู่แล้วค่ะ หรือมีการเปลี่ยนแปลงในทางกฎหมายเกิดขึ้น เช่น นายจ้างที่เป็นบุคคลธรรมดาอาจจะเสียชีวิต หรือเลิกกิจการไปแล้ว มีทายาทมารับช่วงต่อ หรือกรณีนายจ้างเป็นนิติบุคคล แล้วมีการจดทะเบียน โอนกิจการทั้งหมด หรือควบรวมกิจการ เช่น บริษัท A กับบริษัท B ควบรวมกันเป็นบริษัท C ทำให้บริษัท A กับ B เดิมเนี่ยมันสิ้นสภาพไป ในกรณีแบบนี้กฎหมายที่แก้ไขใหม่คือ แต่ก่อนต้องไม่ยินยอม แต่ตอนนี้ต้องแล้วกำหนดว่าต้องได้รับความยินยอมจากลูกจ้างด้วยเช่นกันค่ะ และถ้าลูกจ้างยินยอมที่จะอยู่ทำงานต่อกับนายจ้างใหม่ เช่นบริษัท C กฎหมายมาตรา สิบสาม บอกชัดเจนว่า นายจ้างใหม่ต้องรับไปทั้งสิทธิและหน้าที่เดิมที่นายจ้างเดิม A หรือ B เคยมีต่อลูกจ้างคนนั้นทุกประการค่ะ
ทุกประการ หมายถึงพวกอายุงาน สวัสดิการเดิมต้องได้เหมือนเดิมหมดเลยเหรอครับ
ใช่ค่ะ ทุกประการจริง ๆ อายุงานต้องนับต่อเนื่อง สภาพการจ้างเดิมเป็นยังไง สิทธิต่างๆ ที่เคยได้ เช่น กองทุนสำรองเลี้ยงชีพ วันลาพักร้อนต้องคงเดิม นายจ้างใหม่จะไปเปลี่ยนแปลงให้มันด้อยลงกว่าเดิมไม่ได้เลย นี่คือผลของมาตรา สิบสาม ค่ะ
แสดงว่าถ้าเป็นแค่กรณีที่บริษัทเดิมยังอยู่ แต่มันแค่มีการเปลี่ยนผู้ถือหุ้นใหม่เข้ามา แบบนี้ไม่ถือว่าเข้ามาตรา สิบสาม ใช่ไหมครับ
ถูกต้องค่ะ อาจารย์ชี้ประเด็นนี้เหมือนกันว่า การเปลี่ยนแค่ผู้ถือหุ้นเนี่ยไม่ใช่การเปลี่ยนแปลงตัวนายจ้างตามความหมายของมาตรา สิบสาม เพราะว่านิติบุคคลซึ่งเป็นนายจ้างจริงๆน่ะมันยังคงเป็นบริษัทเดิมอยู่ ไม่ได้มีการโอนกิจการหรือควบรวมกิจการตามกฎหมาย สิทธิหน้าที่ต่างๆของลูกจ้างก็ยังคงเดิมตามสัญญาจ้างเดิมค่ะ
ชัดเจนมากครับ แยกกันชัดเจนเลยระหว่าง ห้าเจ็ดเจ็ด กับ สิบสาม ใกล้จะครบถ้วนแล้วครับ มาดูอีก สอง มาตราสุดท้ายที่อาจารย์กล่าวถึง คือมาตรา สิบสี่ และ สิบสี่ หนึ่ง ครับ
ค่ะ มาตรา สิบสี่ นี่สั้นๆ แต่ก็สำคัญนะคะ คือเป็นการยืนยันว่านายจ้างเนี่ยต้องปฏิบัติตามหน้าที่ต่างๆ ที่กำหนดไว้ในประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์ ที่มันเกี่ยวกับการจ้างแรงงานด้วย เช่น หน้าที่ในการจ่ายค่าจ้าง การบอกกล่าวล่วงหน้าก่อนเลิกจ้าง หรือการออกใบผ่านงานให้ลูกจ้างเมื่อสัญญาจ้างสิ้นสุดลง ผลก็คือทำให้หน้าที่เหล่านี้ ซึ่งเดิมอยู่ในปพพเนี่ย มันมีผลบังคับตามกฎหมายคุ้มครองแรงงานไปด้วย คือนายจ้างจะไปตกลงกับลูกจ้าง ให้แตกต่างในทางที่เป็นผลเสียหรือเป็นโทษกับลูกจ้างไม่ได้ค่ะ
ครับ แล้วมาตรา หนึ่งสี่หนึ่ง ล่ะครับ อันนี้เห็นอาจารย์บอกว่าเป็นเครื่องมือสำคัญของศาลแรงงานเลย
ใช่ค่ะ มาตรา หนึ่งสี่หนึ่ง นี่สำคัญมาก เพราะเป็นกฎหมายที่ให้อำนาจศาลแรงงานหยิบยกขึ้นมาพิจารณาเองได้เลยนะคะ แม้ว่าคู่ความคือลูกจ้างอาจจะไม่ได้ยกประเด็นนี้ขึ้นมาต่อสู้ก็ตาม ศาลมีอำนาจที่จะเข้าไปแก้ไขข้อตกลงในสัญญาจ้าง ข้อบังคับเกี่ยวกับการทำงาน หรือแม้แต่คำสั่งของนายจ้าง ที่ศาลเห็นว่ามันทำให้นายจ้างได้เปรียบลูกจ้างเกินสมควรนะคะ ให้ข้อตกลงหรือคำสั่งนั้น มีผลบังคับเพียงเท่าที่เป็นธรรมและพอสมควร คดีนี้ไปถึงศาลแรงงาน และศาลเห็นว่า เฮ้ย อบรมแค่ สอง อาทิตย์เอง แต่ผูกมาตั้ง สิบ ปีนี่มันนานเกินไป มันไม่สมเหตุสมผล ไม่เป็นธรรม ศาลก็อาจจะใช้อำนาจตามมาตรา หนึ่งสี่หนึ่ง เนี่ยสั่งแก้สัญญา ลดระยะเวลาที่ผูกมัดลงมา เหลือแค่ สอง ปีหรือ สาม ปี ตามที่ศาลเห็นว่ามันพอสมควรแล้วก็ได้ ผลก็คือลูกจ้างที่อาจจะทำงานมา ห้า ปีแล้วอยากลาออกก็อาจจะไม่ต้องจ่ายค่าปรับตามสัญญาเดิมเต็มจำนวนค่ะ แต่มีข้อควรจำนิดนึงนะคะ มาตรานี้จะใช้กับข้อตกลงที่มันมีผลใช้บังคับได้ แต่เนื้อหามันไม่เป็นธรรมเท่านั้นนะคะ ไม่ใช่ไปใช้กับข้อตกลงที่มันเป็นโมฆะมาตั้งแต่ต้น เช่น ไปทำสัญญาห้ามลูกจ้างไปทำงานกับคู่แข่งตลอดชีวิต แบบนั้นมันขัดต่อกฎหมายเป็นโมฆะไปเลย ไม่ต้องใช้มาตรา หนึ่งสี่หนึ่ง เข้าไปแก้ค่ะ
ครับผมเข้าใจแล้วครับ ครบถ้วนกระบวนความจริง ๆ ครับวันนี้ ตั้งแต่การแยกแยะประเภทนายจ้างมาตรา ห้า กับ หนึ่งหนึ่งหนึ่ง เจาะลึกมาตรา หนึ่งหนึ่งหนึ่ง เรื่อง outsource โดยเฉพาะวรรคสองแล้วก็ฎีกาคดีดังที่วางหลักเรื่องความรับผิด การเปรียบเทียบกับมาตรา สิบสอง เรื่องผู้รับเหมาช่วงที่มีเรื่องไล่เบี้ยเข้ามา ความแตกต่างที่ชัดเจนระหว่างมาตรา สิบสาม การเปลี่ยนนายจ้าง กับปพพ ห้าเจ็ดเจ็ด การโอนสิทธิ์ ไปจนถึงอำนาจพิเศษของศาลแรงงานตามมาตรา หนึ่งสี่หนึ่ง ทำให้เห็นภาพความสัมพันธ์และภาระความรับผิดชอบในโลกการจ้างงานยุคใหม่ได้ชัดเจนขึ้นมากเลยครับ ตามแนวทางที่ท่านอาจารย์ได้บรรยายไว้เป๊ะเลย
ใช่ค่ะ การทำความเข้าใจหลักการเหล่านี้ทั้งนิยามความแตกต่าง ผลทางกฎหมายที่อาจารย์ท่านเน้นย้ำนะคะ แล้วก็โดยเฉพาะอย่างยิ่ง แนวคำพิพากษาศาลฎีกาที่วางหลักเอาไว้เนี่ย เป็นเรื่องที่สำคัญมากๆ ไม่ใช่แค่สำหรับนักกฎหมายนะคะ แต่ทั้งฝ่ายนายจ้างเอง แล้วก็ฝ่ายลูกจ้างเอง ก็ควรจะทราบเอาไว้ เพื่อจะได้ป้องกันปัญหา แล้วก็เข้าใจสิทธิหน้าที่ของตัวเองตามกฎหมายค่ะ
โดยเฉพาะคดี outsource ที่เราคุยกันละเอียดหน่อยนี่โอ้โห แสดงให้เห็นเลยนะครับว่าแค่การตีความคำไม่กี่คำในกฎหมายเนี่ยมันส่งผลกระทบต่อชีวิตคนทำงาน แล้วก็ต่อธุรกิจได้มหาศาลจริง ๆ
ใช่ค่ะ